สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเกิดกันได้ลิงลิงลิง
มาพี่มาพี่มา
เฮ้ยกูพูดกดปอดอยู่
นี่จับมือเฮาพอเนี่ย
บิวลี่ ไป ไป ยืนเที่ยงกันมา <laughs> สบายดีเด้อว้าวเนี่ยไว้นุ่มยัน
มาพี่มาพี่ผมเบิ่งลูก
เอาคนเอาไปเนาะ
เอาบ่นี่เอาเอาบ่เอามือมาจับกันจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อน
เอาให้ไปต้มซั่ว
จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อนเออ จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อนเออจับมือ จับมือ
นี่ไหม
ไปไปมาพี่มาไหนพี่มา
มาเลี้ยงมาเลยเขาจะขอจับมือนี่นะมามาจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือ
เดี๋ยวเจ้าจะพามัน
จับมือ
มาพี่มาพี่มา
บิวลี่
เดี๋ยวมันสิครบมือลูก
โอ้ย ใจเย็นๆ
อ๋อลิงลิงลิง
อันนั้นไอ้เจ้าเจ้าให้เพื่อซ้อนขายไว้นะอีโตนนมมันมันยานไปเลย
โอ้เรากูไม่เจ็บจนกาย เอาเอา ระวังเด้ออันอันเอ้ยอันมันเจ้าถือขนมนะ
ไปซะละ
อ๋อ
ว่าไปเลยแล้วโอ้ยผมเพื่อ
เอาเนี่ยเอาไปกินเนี่ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เปิดแนวเนี่ย
ไปอัน
เอา
ปลาจ้อนถือซอยเอาเอาเตียงกับบ่ถือบักกล้วยฮะน่ะ
เดี๋ยว ให้ค่อยป้อนให้ค่อยป้อนอันนั้นกัน
ไปถือซอยอายแม่ลูกบักกล้วย
โอ้อะไรนี่
กลัวกลัวกันเนี่ยให้กลัว
ฮะคือศีรษะใจเพิ่นเนาะวันนี้
คุณน่ะ
อีละอีละบ่บ่ให้ได้ไปซะเฮ็ดคือ
หัวดีใจมาแต่พุ่นยิ่งก็น้องเบลลี่ ต้องมีก็คือ แม่นว่า
โอ้เอาเอาเอากล้วยมาให้งู
ผู้ผู้
เจ้าหอบไว้ดีๆเด้อโถเราญาติเราได้ดินะ จับมือก่อนมาจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือ จับมือเนี่ยโอ้ย
อีละอีละบ่ป้อนเด้อคือลุงเด้อเดี๋ยวมันยมเด้อ
น้องบาจอน
โอ้แสบเนี่ยมันเนี่ยบ่ย่ำนี่เจ็บแค่บ่ย่ำนะฮะ
โน่โน่ให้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 พ่อเตียงให้พ่อเด็กเด็กพ่อเตียงเห็น
อย่ามาใกล้เด้อลูกเด้อ
อีละบ่บ่จับเด้อขนมแบบ
เด็กเด็กยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่
อีละบ่จับขนมคือลุงเด้อ
บ่เห็นลูกแล้วมันสิครบมือมันสิครบมือ
วิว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 บ่ไปแล้ว ฮะ
เออลึกลึกเอาลึกอ่ะ เอา เอาลูกเอา
ว้าว
เอาลึกลึก เฮ้ย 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 เอาลูกอ่ะ
โอ้เพิ่น ได้จับมือลิงสะใจเพิ่นนะ
ใจเพิ่นโอ้ย
แล้วแล้วบทจับมือเมียแล้ว
บ่บ่จับ
เออเอาลูกอ่ะ
มันสิมันยากเอาละ
บิวเจ้าเจ้าพยานว่าในตีนเจ้าน่ะ เอายังเหยียบซับ
งู
บิวบิวบิวข้างหลัง
บอกแล้วบอกแล้วจะ
บิวบิวบิวบ่เฮ็ดจันลูก
ไปไปไป
มันเอาไปแล้ว
เงินได้
ว้าย
มันมันมันญาติ ญาติมันก็ได้มันบ่เห็นยังว่าอยู่มันเป็นยัง
ค่อยๆนะ
ญาติมัน
นะ
พอพอแต่เขาเขาบ่เขาบ่จักมัน
อ้าว
มันบ่เป็นหยัง
ไปแล้ว
เขาย่างกายไปโลดอยากไปแล้วย่างกายไปโลดมันบ่เห็นหยังดอก
กิโลแท้ เอา
เอาน้องบิลลี่ก็พอน้องบิลลี่
เอา
มันบ่เห็นหยังดอก ญาติมันมันบ่เป็นหยังดอก
เออจะเข้านี่พอพาเข้านี่
ไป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 
มันก็ค่อยจับเอาน้ำเฮาเลย
โอ้ยเบาเตียงมีโตน่ะ
โอ้ แม่ย่าน
คอยเอาคอยเอา
มันมันจับแห้งก็บอกมันคอยมันก็คอยคือกัน
เพื่อนนะน้องเบลลี่
มันคอยคอย
ไปไปไป
บอกมันคอยเอา
โอ้แกะก็เป็นนะบิว
อันนี้มึงมึงมึง
คอยเด้อคอยเด้อ คอยบ่ให้
จะพาจะพาจะพา
คอยคอยคอย คอยเอาคอยเอาโอเค
มามามา
เออนั่นล่ะ
ไปแม่ไปอยู่ข้างหลังมันสิกัดเจ้า
ไปไป ไปมาไหม
<laughs>
ไปเฟิร์นมามา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมาพี่ลูกจะพาไปจะพาไป
ไปเลย ไปย่างก่อนเจ้านะ
อ่ะ
นี่เว้ย
คอยเอาคอยเอา เอา
อิ่มแล้ว
เอา
มาห้วยไปหัน
คอยนะคอยนะ บ่ให้กินนะ
มาครับ
เจ้าเห็นแห้งคอยบ่ให้กินนะ
เออ
ไม่ว่ามาดึงดึง
คอยเอาคอยเอาคอยเอา อย่าฮุบพุบสั้น คอย
เอาเพื่อน
อ่ะ
ไม่ว่าดึงผ่าปกหน้าลูกออกนะ
มันเนี่ยแก้ดีกว่ากันอีก
อย่าฮุบพึกเด้อคอยเอาคอยเอา
อืมบอกกับเพื่อนมันดีเอ้ย
เออ ดีมากดีมาก
โอ้ขี่ออก
อ่ะคอยคอยคอย
มามามาพี่มาพี่
หายหายลิงเลย หายลิงเลยคอยเอา มันเบิดแหละดิ เดี๋ยวเดี๋ยวสุดเจ้าแบ่งกัน โอเค เอาเอาอีกบ่
ว้างามไหม
อุ้ยไม่กินแล้วโอด เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาบ่เฮ้ย
เอา
บีบีบีระวังนะลูก
เอาบ่เฮ้ย
เอานี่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 
เอาขนมนี่ เอา
เอา
คอยเด้อถึกมือคอยฮีดเด้
เอา
มา เวลาคุยล่ะ เวลาบอก
ขี่มันได้นี่เนาะ
เนี่ยดึงเสือ
เฮ้ย
นั่นนั่นเก็บเอาตี มาเยอะไหน
เอาเสีย
เอาขนม
มีวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกกิน
หอมแท้
ขอขอ
พออันนั้นก็น่าเห็น
ฮะ
มามาเอาเนี่ยตัวข้างในมันโมได้กินนะ
พอแล้วจ้ะ
นี่มันตามตามดังมาติ
มาพี่
จะญาติได้ญาติแล้วปอกในหัวได้
ลังมันจะเชี่ยวบ่เนี่ยเอ้า จะกินขนมไหม
โอ้เฮ้ย
ฮะ
นี่อยากกินขนม
เออ
อ๋อย่างน้ำก้นพุ่นน่ะเพื่อเพื่ออยู่เว้ยบ่แม่นธรรมดาตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 แกะ
เอ้า
โอ้แลน้ำก้น
กล้วยบ่กินเว้ย
บุกินกล้วย
อย่าพะอย่าพะ กล้วยบ่กินจะกินขนมเว้ย
อยากกินขนม
โอ้กล้วยบ่กินเฉย อ่าอ่าอ่า
แบ่งกันแบ่ง
อันนี้ก็
ไว้โน่อย่าแย่งอย่าแย่งกัน
มีโนอีกเว้ย
เออ
บิงจักเลย โอ้พุ่นน่ะมาเป็นขายพุ่นน่ะ
ว้าจับมือปรับรถ
มาพี่มาพี่เจ้าน่ะมา
ไปไป
อ่า
เอาแล้ว
อืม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 
อืมอืม
ย่านบ่ไม่ย่านบ่ ไม่ย่านบ่
บ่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 ย่าน
เอาให้มันให้มัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เอา
เอา เอา อันนี้เถอะ เพื่อนเอา
มันจะได้ลูกกี่ดอกเหยียบมันได้ลูก
ใส่ใส่ลิงกันตัวยางไปทีวี ไป
ถูกนั่นบ่ได้บ่นะ
เพื่อนแหละ มันยากมันดึงไป
ไปใกล้มันลูก ไอ้นี่ลิงไงกินน่ะ
ลูกน้องเจนี่อ่ะฮะ
คืออะไร
ถือไปได้บ่เห็ดตกเด้อ
อืม
ตกใจแบบ
ตกใจเบิด
ตอนนุ่มน้องตกได้ลูกบิว
เท่นะ
ระวังนมนอกตกได้มามาตู้ถือ
บิวบิว
มาตู้ถือ
ไม่แม่ใส่ถุงก็ได้นี่นะ นมนะ
ระวังลูกระวังระวัง
เฮ้ย
ระวังลูก
ตัวเทิกบ่ลูกนะ
เออตัวเถิกระวังระวังตัวนั้นน่ะ
อืมอันนี้ได้ไปใกล้มันได้
อืม
อืม
ที่จกแขนเขาพูดตัวน่ะ
แม่นวะโอ
อืม้ เอา กิน แซ่บบ่ แซ่บบ่
เบิดขนมแล้ว
อืม
อ่ะเธอจับจับเธอสักขาย
เออตัวเฮกตัวจะเข้า
ไปใกล้ได้ปะ
อืม
อืม
จะไปใกล้มันได้ตัวเทิกได้พอ
ไปถ้วยถ้วยไปพอ
ทั้งขางอย่างนี้ได้ <laughs> เห็นว่าทั้งขาง เบิดแล้วว่าขนมแล้ว
เอาละ อืม
ว่าขนมแล้ว เบิดแล้ว บ่มีเงินซื้อแล้ว โอ้นั่งขมุกมอกอยู่เจ้า
ไอ้เจียมาเฮ็ดเสือในเราใส่ไปงาน
อืมเบิดแล้วขนมนะ ป้ากินจนพุง ไปหันมาดู บ่หันถ่ายรูปได้ <laughs> ถ่ายรูปให้ได้ โอเค ไป อ่านั่งจน อัน เธอ อ้าว แซ่บบ่
เคยคอนก่อนที่มี
แซ่บบ่ เบิดแล้วขนมเบิดแล้ว แซ่บบ่กินกล้วยนะ อืมจากปอกกินอีกเนาะ อืมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ซิมบังอีก อืม แซ่บบ่แซ่บบ่ เบิดแล้วเบิดแล้วขนมน่ะ ผู้ผู้ผู้ไปผู้ ผู้ขนมอยู่พุ่น ป้าก็ตัวใหญ่แท้ตัวนี้ มาพี่มาพี่ พุ่นขนมอยู่พุ่น ไม่หมดขนมแล้ว อุ้ยอุ้ยเห็นยังน่ะ <laughs> นั่งกดปอดจะไปไต่สั่งได้ว่า <laughs> ไปไต่สั่งแด้ เออ แซ่บเว้ย <laughs> มันย่านนะย่านหมูอันนั้น
อันนี้
เอาเอาเอา โอ้ยเดี๋ยว มันก็คอยเอาอยู่ได้นะ <laughs> เออตัวน้อยๆนะ ป้าตัวนี้ยังไงนี่
อ่ะน้อยน้อยตัวนี้นี่
มันได้ใบ
เออลูกมันได้นี่
ใบตัวนี้นะ มึงนี่ บักไงนึง
มาได้ใช่
ว้าว
อ่านยาก
มันญาติเลยน้อยน้อยก็มู เอาบ่ไปเพื่อนลูก <laughs>
ตอนนี้แหละมือเดียวคือการเนาะ
ท่านบ่ใหญ่ให้อยู่เนาะ
Take it out. I'm gonna kill you.
<laughs> เอาขนมเฉยๆแล้ว <laughs> ลิงจิก้อ
โอ้มันเฮ็ดได้หาของแท้แล้วนะฮะ
ลิงจิก้อคอแล้วแหละ
ป้าสิตีหัวเพิ่นล่ะ
ตัวใหญ่
นี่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 น้อยน้อย
นั่งอยู่เทิงกูดิอ้าย่านครับ <laughs> เฮ้ย
หนูเนียนเนียนดิ
โอ้ยเจนนี่ยังแน่เพื่อนเธอก็พูดโปรดอยู่ ไปไปเรื่อยๆก็ได้เด้
บ่ไปแล้วออกมายุงสิตอด
ไปมันลึกนะไปลึกนะ
อืม แล้วมันจะมีช้ำนี่แหละ
ยุงสิ
ลิงนะ
พอแล้ว
แต่ถ้าว่าอยู่นอกอะมันหลายกว่านะ
เออ
อืมกับยูเจนั่นเนาะ
อืม
พูดหน่อยตัวน้อยๆเห็นเนาะ
แมน เข้าไปในมันก็ บ่ได้มีหลายเคยเข้าไปละ
บ่าวจอนเข้าไปในมันบ่มีหลาย
นี่เกลืออยู่นี่ดี
มายุงสิตอดหลานให้นะ
มาปล่อยงูก่อนบาดนี้
โอ้ยไป
อันน่ะบีบีบีมาบีบีงูมาเดี๋ยวลูก
เด้อปล่อยงูเด้อ
บีบี
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
มาแม่
ปล่อยงูเด้อบาดนี้
มันบริยานได้นางวิวนะ
งูดินบ่งูหยังโอ้งูเกี่ยว
งูบ่แม่น
งูสิง
งูสิง
ไปแล้วไปออกไป
มาพี่มาพี่ยันงูมา
บิลลี่ออกมา
บริยานอย่างไรนางวิว นางนางบิวลี่บริยานอย่างไร
ไปลูกไปไหม
บริยานนะมาแม่ลงมาแม่
มามามา
อันอยากเบิ่งนะ
เอออุ้มเห็ดเลย
งูสิง
อ่ะเด้อไปเปลี่ยนชีวิตใหม่
อันงูนี่อันตรายไปไหน
บ่นี่มันบ่เป็นหยัง
บ่มีพิษ
บอกเอาเจ้าเลยพวกเจ้าพูดว่ามัน
งูนี่งูนี่บ่มีพิษ
ดอกมันร่างกายเขามีความร้อนออกจากเขา
ไปแล้ว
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 ไปพุ่นแจนึง
อืมไปเด้อไป สู่ธรรมชาติ
พุ่นน่ะลุยๆไป
ไปแล้ว
ไปละมีจักโตเบ้าเตียง
สอง
สองตัว
ตัวละเชน
มันลอกคราบนะ
เด้อ
กำลังลอก
ตัวทึก
ไปแล้วพุ่น มันก็ไปซ่าๆนะมันก็
ยัดไว้เต็มกระพุ้งแก้มเลยเว้ย
เสื่องไว้อีกแล้ว กิโลอีกแล้วยัดใส่ปากแล้วก็ยังมาขอน้ำเขาอีกเอ้านั่นน่ะสะใจบ่ ใจว่ามันโดด โดดชับหัวนะ เอ้ยว่าบางตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่ๆนี่
ง่ายขนาดเนาะ
ยิงเขียวเลย
ยิงแค่วใช่
เออเพิ่นว่าทิ้นเพิ่นเด้เพิ่นว่าทิ้นเจ้า
หยอกนะ มันหยอกนะกะลิงดิ
เจ้าป่าเจ้าป่า
เออเป็นใหญ่กว่างูได้หาบางแน่
ไปช่วยอยู่
คนแม่มันจีโดดชับหัวเด้องูนะ
เออ
เฉียวน้องหวิวนางงกเยอะ ตื่นเต้นนะ
แม่น
ไปเขาเราอยากมาอีกปล่อยเราอยู่นี่
นุ่มขางหนึ่งคือสีชมพูแค่
ทางนี้ถึกดูดลาย
เจ้าของบ้านนี่
โอ้ยหนุ่มจนเตื่อยเว้ย เลือกดูดลาย
เราที่เอาน้ำข้นเราเบิ้งได้เราเบิ้งพุ่นเบิ้งประตูเบิ้งตรงนี้
เงียบเงียบ
เพราะว่าที่มาญาติ
บ่ยานว่าเสียนั้นบ่น่ะยังมาหา
ก็ย่างไปก่อน ที่ถ่ายรูป
เขี้ยวเพิ่นย่ำครบครับครบครับ
อันนี้เอาตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เท่าเราเนมเบิกเบาจ้อนเดี๋ยว เด้สิ
นี่นี่ตัวน้อยๆนี่ยังแน่หนาผู้แว่อยู่
พูดตัวน้อยๆแพ้แพ้อยู่พุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองโลภาวะน่ะโอ้เจ้านี่โลภาเลยเจ้าน่ะ
พูดเบาจ้อนสองสองเบบี้อยู่พุ่น
โอ้ไล่เด้อเด้อยุงเด้อมียุงเด้อมียุงเด้อ
เออจะผักเข้ามาน่ะ
ถูกใจถูกใจไหม
โอ้เข้าไปเลิกมันยุงลาย
เธอ ยังไม่อิ่มบ่ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นขนมอยู่ฝุ่น ฝุ่นขนมอยู่ฝุ่น
เอาเราไปขายยนเบาจ้อน
เงินคอเขาอีกนะยืนคองคาคอเขาอีก
อ่า
เออบ่ตกหรอกยังไง
ฮะ
นี่นี่
นี่ย่านผัวมัก
จ้องขาฟ้าไปเพิ่นว่าวันนี้จ้องส่งเขาเมียนฟ้าไปฟ้าไป
เดี๋ยวมันจกเอาเงินนะฮะ <laughs> จกเงินไปซื้อเองนะฮะ
หัว
เฮ้ยมันมันหิวกระเป๋าไปเล่นมาให้นะ
เอาไปแล้วเขาจี
อ่า
เออ ต้องหาบ่ว่าได้เด้อหันเด้อเอาไปอยุทธต้นไม้พุ่น
มันสิจก
วางเลือโทรศัพท์
จับมือก่อนจับมือก่อนขอจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือจับมือจับมือ จับมือ
ข่อยบ่มีขนมได้
จับมือ
จับมือนี่ก็ต้องมีขนมก็ได้
กระทำเดนมือมาเด้อ
บ่ท่านบ่ได้แล้วบ่จับมือนำเด้
โอ้ตัวนี้ ตาไหว
ต้องมีขนมให้ดิ
ไปให้มันเจ้าหนึ่งก็ปั่นกันกินตัวปั่นกันอยู่กันกินแต่ว่าให้กันหมด เนาะ
กระตุ้นไปไว้
เออ
จับมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นตาย่านแท้ตัวนี้
ตัวผู้กึดเนาะตัวผู้นะตัวผู้นะเบิ่งออกแล้วกึด
มาแล้วกอดลูกแล้วไว้นะพวกนี้
ตัวเด็กมาจ้องเสื้อคนนี้นะมันตัวไหนนี่นะ
นะ อุ้ย
อืมเพิ่นหักเออเพิ่นน่ะ
ก็เป็นแต่แพงแท้
หัว
คุณน่ะ
ตัวใหญ่นี่มันจ้องเสื้อเขาอยู่ตัวแม่เดี๋ยวนี้นะ
นั่นน่ะ อุ้ย ไว้ไว้ <laughs> จะกอดลูกใส่ในอกนะ
เฮ็ดบาปค่อยเราไปจ้องเสื้อค่อยเอา
อ่ะ อ่ะ
ให้น้อง
เป็นแต่แพงแท้
ส่งมา
ตัวน้อย
ย่ำมันดิ
ด้วยบ่กินเนาะมักจะขนมแล้วที่
เออ
ขนมมันนัวเนาะ
ขนมมันนัวนะหุ่นจับดึงเขามือเขาเมียนนะนะขนาดบ่ให้
ที่ส่งรถเว้ย มันยากส่งหนึงไปฮอดกล้องกะลางคุณเนี่ย
ไปบ่ได้ตัวเบบี้บ่กินเธอเขาจะกินนมแม่
แล้วเราคันขาเราเก่า
อ๋อคุณน่ะโดด <laughs> แต่สั่งเดี๋ยวว่า
เฮ้ยเวียงมึงจับมือเขานี่เห็นบ่ดิมึงบ่
เจนนี่เพื่อนเธอได้น่ะ
มันจ่อยหลาย
โอ้ตัวนี้ตาตาบ่เดียวนี่ เดี๋ยว
ต้องอะไรเอาเกิบมา
มือเจ้าไวเดียวมือเจ้านี่นะ
บ่มีแล้วเห็นมันเบิด
โอ้ยเขาเจ้ามีนเราเห็นบ่ฮะ
ไม่บอก
เอ้าตีกันแล้ว
ตีกันละให้กันละ
มันเป็นน้ำได้เลยนะ น้ำได้เลยอยู่ลุม
โอ้อีหลี
แพงคือมัน
ตัวนี้ตัวนี้เสียต่าง
ตัวใหญ่เราไปแต่สร้างบ่ ตัวน้อยเราไปแต่แพง <laughs> เบิดแล้ว อือหือกันนั่งเบิ่งหน้าเฮาได้ อืม
นั่งข้ามมัวกันไปอีกนะ โอ้ย
พุ่นน่ะตัวน้อยๆกันนะกดปอดอยู่พุ่นนะ
อ๋อ
อืม
เอาบอนี่เอามามา
คือคักแท้เธอนั่งเสยอันนี้ อืมนั่งขมุกปอดอยู่บัดนี้ คือนอนคักแท้ตัว หมอนี่เพนนั่งเกาก้นเฉย <laughs> โอ้ ห่านจักเกาก้นจักเกาหูบัดนี้
สาวเลยลิ้นโต
ว้าว
มือบ่เฮาจับมันคือลิ้นโตขนาดว่านี่จับนี่ดู
นะ อุ้ยตัวนี้ขาวได้ตัวนี้
จับไปบ่ได้ล่ะ
ตัวนี้ งามเลยนี่
จับ
สีแบบ
มือไว้นี่ก็เพิ่นผู้สาวขึ้นใหม่นี่น่ะ นมจนยานบ่แฮงแล้วจะบ่ขึ้นใหม่ดอกผู้สาว
พุ่นน่ะ เพิ่นว้าว
เอากำแพงต่อ
ขนมเพิ่นก็บ่ยอมเบิดหน้าให้ที่ละอันหั้นนะ
ลูกดูดหลายดิ
โอ้อันนี้บ่ถึกดูดเนาะนมมีอยู่บ้าน
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หยอกขนาดตัวนี้นะ
แน่เด็ดมากลิง
จับนมเลย
เอาข้างหลังพุ่นมันกินยากแล้วนะ
พูนพูนไปกินน้ำเพิ่นพูน
โอ้ตัวนี้ตัวน้อยเอานี่ เอานี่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  เอานี่ เอานี่ โอ้ยานนี่หลีผมยาน
ย่านในตัวน้อย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยกัดกันนะนะ
เอาวะนี่
อุ้ยอย่าหยาดโทรศัพท์เพิ่นเด้
ทำว่าพาคุย
เรามักเรามัก เรามักลิง เนาะไปพี่น้อง ทั้งเอื้อยทั้งอายเป็น มาเที่ยว ดงลิง ค่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะต้องกสิจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จะต้องคือเก่าเนาะไปละสบายดีละสวัสดีเพื่อทุกผู้ทุกคนเด้อ